YG ประกาศข่าวดี จีซู BLACKPINK ชวน BLINK จับตาใช้เงินสร้างมหาศาล มีรายงานว่า จีซู BLACKPINK เริ่มถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงใหม่แล้ว เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ตามเวลาเกาหลี YG Entertainment ประกาศว่า มิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงเดี่ยวของจีซูกำลังถ่ายทำในสถานที่ต่างประเทศอย่างเป็นความลับ คุณสามารถตั้งตารอได้ เพราะเราลงทุน ต้นทุนการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวิดีโอของ BLACKPINK จีซูได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับ BLINK ดังนั้นกระบวนการทั้งหมดจึงเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจีซูจะยุ่งมากกับการทัวร์คอนเสิร์ต จีซูก็ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อทำให้อัลบั้มสมบูรณ์แบบ YG มีแผนที่จะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอในสถานที่ต่างๆทั่วโลก เพื่อเพิ่มเสน่ห์ของจีซู ผู้ที่จะได้เกิดใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยวผ่านเพลงนี้ BLACKPINK ทำลายสถิติต่างๆ ในทุกอัลบั้มใหม่ และทุกครั้งที่สมาชิกแต่ละคนปล่อยโซโล่เดี่ยว ในฐานะสมาชิกคนสุดท้ายของกลุ่ม ที่จะปล่อยโซโล่เดี่ยว ความคาดหวังสำหรับการเปิดตัวของจีซู ในฐานะศิลปินเดี่ยวนั้นสูง ในขณะเดียวกัน BLACKPINK กำลังจัด World Tour วงเกิร์ลกรุ๊ป K-POP ที่ใหญ่ที่สุด BLACKPINK World Tour Born Pink ซึ่งดึงดูดผู้คนประมาณ 1.5 ล้านคน